โอเคครับ ผมก็เตรียมไฟแช็กแล้วนะครับ พร้อมจุดเลยนะ จุดเลยละกัน สาม สอง หนึ่ง จุดไหม มาดูกันนะครับ ว่ามันจะแหลกหรือเปล่า โอ้ โอ้ ไม่นะ โทรศัพท์ ไม่ มันแหลกเกินไป ที่โทรศัพท์ฉันจะรับได้ ลองเข้าไปใกล้ๆดูครับ โห แบบแหลก อะไรครับเนี่ย โอ้โห สุดยอดไปเลยครับ เอาแหลกเลย ผมจะรอให้มันระเบิดเสร็จนะครับ เพื่อท่านผู้ชม ชมสิ ห่วย เฮ้ย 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 มันใกล้จะระเบิดเสร็จแล้วนะครับ ผมจะปล่อยโทรศัพท์ไว้นะครับ ให้ระเบิด TNT ให้หมดเลยนะ เนี่ย มันยังระเบิดไม่เสร็จเลยเนี่ย โอ๊ย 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 ไม่นะ ไม่ ไม่ มันแหลกเกินไปครับท่านผู้ชม เอ้ย มันแหลกเกินไปครับ ออกมา ออกมา เฮ้ย เอื้อ เอื้อ อือหือ ตายแล้ว อือหือ อือหือ ผมขอไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยล่ะ บาย